โอเค ทีนี้ก็มาดูข้อที่108นะ ข้อนี้พี่เผลอวงเฉลยไปก่อนแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราเน้นที่วิธีคิดดีกว่านะ ข้อนี้พี่ขอโทษเผลอวงเฉลยนะ โจทย์ก็ถามว่ากระแสไฟฟ้า I มีค่าเท่าใดนะ กระแสไฟฟ้า I มีค่าเท่าใดนะ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่เฉลยคำตอบหรอก แต่เป็นวิธีคิดนะ รูปมันก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะ โอเคนะ ก็คือมีเหมือนกับเป็นฐานก็ได้อะให้กำเนิดความต่างศักย์ออกมา 12 โวลต์ ก็มีกระแส I แล้วก็มีคล้ายๆหลอดไฟ 2 อัน จริงๆมันก็คือตัวต้านทานนั่นแหละนะ ก็คือตัวต้านทานอยู่ 2 อัน อันนี้ต่ออนุกรมกัน ถูกไหมอันนี้ต่ออนุกรมกัน แล้วก็มีอันนี้อยู่อันหนึ่งนะ ซึ่งถ้าพี่เขียนวงจรใหม่เนี่ย ให้ดูง่ายๆเนี่ย อันนี้ก็คือจะเห็นว่ามันต่ออย่างนี้ ถูกไหม ถูกไหมตบอันนี้มาฝั่งนี้ ก็จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่นะ แล้วก็ต่อมาอันนี้ 2 อัน แล้วก็อันนี้ 1 อันนะ ก็คือจะวาดใหม่ได้ประมาณนี้นะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ถูกไหม นะตะกี้2อันนี้ถูกไหมแล้วก็อันนี้นะตบมาอันนี้นะ ก็จะเห็นว่า อันนี้เนี่ยคือ12 โวลต์ถูกไหมนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยต่อขนานกันนี้ต่อขนานกันนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยต่ออนุกรมกันโอเค แล้วเขาก็บอกว่าไอ้หลอดอันนี้เนี่ยก็คือ 15 วัตต์นะ แล้วก็ 12 โวลต์ ส่วนไอ้เจ้า 2 หลอดนี้เนี่ยเท่ากันก็คือเป็น 5 วัตต์แล้วก็ 6 โวลต์นะ โอเค จะเห็นว่าโจทย์ก็ให้ข้อมูลที่เราคิดเองได้ในบางส่วนมานะ เพราะอย่างไอ้เจ้านี่เนี่ยนะเรารู้ว่า 2 อันนี้เนี่ย6 โวลต์กับ 6 โวลต์ถูกไหม การต่อแบบอนุกรมเนี่ย I เนี่ยไหลเท่ากันนะ2อันนี้เนี่ย I ไหลผ่านเท่ากันนะ I ไหลผ่านเท่ากันนะ ซึ่งเวลา I มันแต่การต่อแบบขนานเนี่ย V เท่ากันนะ แล้วก็รู้ได้ว่าตรงสายนี้กับสายนี้เนี่ย V เท่ากัน อย่างอันนี้เนี่ย V เป็น 12 โวลต์ อันนี้ V ก็เป็น 12 โวลต์ แล้วก็จะเท่ากับตัวกำเนิดของมันก็คือ 12 โวลต์นั่นเอง ถูกไหมแล้วพอต่อแบบอนุกรมเนี่ยนะ V ก็คือ V รวมของแบบอนุกรมนี่ก็คือ V 1บวก V 2ถูกไหมก็ตรงตามนี้เลย 6 โวลต์บวก 6 โวลต์ก็เป็น 12 นะ อันนี้ขนานก็เท่ากันนะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ I ที่ไหลรวมนะ I ที่ไหลรวมทั้งหมดก่อนที่จะแยกออกมาเป็นอันนี้กับอันนี้นะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยโวลต์มันเท่ากันก็จริงต่อแบบขนานนะ แต่ I เนี่ยพอมันไหลมาอย่างนี้ยังเป็น I รวมอยู่นะ มาเส้นนี้ก็แยกเป็น I 1นะ อันนี้ก็แยกเป็น I 2นะ แต่ไอ้เจ้า I 1นี่แหละที่มันไหลผ่านไอ้เจ้านี้กับเจ้านี้เท่ากัน โอเคนะ อันนี้ก็คือเรื่องของอนุกรมกับขนานนะ ทีนี้เนี่ย เราจะคิดยังไงล่ะนะตะกี้พี่ก็เห็นว่ามันมีอยู่ 2 ตัวอันนี้ถูกไหมล่ะ ที่เป็น5 วัตต์ 6 โวลต์นะ5 วัตต์ 6 โวลต์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่เป็น15 วัตต์ แล้วก็ 12 โวลต์นะ พี่อยากได้อะไรรู้ไหม พี่เน้นสูตรทั่วไปก็คือ V เท่ากับ IR นะ พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องการที่จะหา I รวม ถูกไหมเราต้องการที่จะหา I รวมนะ แล้วก็เราก็ต้องการที่จะหา ในเมื่อเราต้องการที่จะหา I รวม V รวมเรารู้นะเพราะว่าคือ12ถูกไหมเรารู้ V รวม12นะเราต้องการจะหา I รวมถ้าเราหา R ได้เนี่ยก็หา I ได้ละถูกไหมถ้าเราหา R ได้เราก็หา I ได้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการที่จะทราบ R รวมนะวิธีการหา R รวมก็ไม่ยากถูกไหมเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยต่ออนุกรมกันนะเราก็เอา R ถ้าเราหา R ได้นะเราก็เอา R มารวมกันแบบอนุกรมแล้วก็ค่อยมารวมกันแบบขนานกับเจ้าตัวนี้แค่นั้นก็จบนะเราก็ได้ R รวมละแล้วก็แทน V เท่ากับ IR แล้วก็จะได้ I ออกมานะแค่นั้นจบพอนะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะหา R ได้อย่างไรนะจากตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ R มานะโจทย์ไม่ได้ให้ R มาแต่ให้ P ออกมาถูกไหมเป็น หน่วยเป็นวัตต์นะให้ P ออกมาหน่วยเป็นวัตต์แล้วก็ให้โวลต์ออกมาก็หน่วยเป็นโวลต์โอเคไหมให้มา2ตัวนะ น้องก็ลองบางคนจะชอบจำสูตรก็เป็น P จะเท่ากับ V square ส่วน R ถูกไหมล่ะโจทย์ให้ P กับ V มาถูกไหมเราก็หา R ได้ละแค่นี้จบใช่ไหมพอเราหา R ได้เราก็เอา R ไปคำนวณได้ R รวมจบเลยแทน V เท่ากับ IR นะแต่พี่เนี่ยไม่เป็นผู้ไม่ชอบจำสูตรนะ P เท่ากับ V square ส่วน R เนี่ยถ้าไม่ใช่บ่อยๆเนี่ยพี่จำไม่ได้หรอกเมื่อก่อนเนี่ยพี่ใช้อย่างนี้ P เนี่ยจำแค่สูตรเดียวคือ P เท่ากับ IV นะแล้วพอเราก็เปลี่ยนมาเป็น V เท่ากับ IR นะพี่แทน I ด้วย V ส่วน R ถูกไหมก็เป็น V ส่วน R คูณกับ V ก็จะได้ P พี่ก็ได้ P ออกมาเท่ากับ V square ส่วน R ละถูกไหมก็เหมือนกันนะเหมือนกับจำสูตรแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราใช้การเปลี่ยนจะง่ายกว่านะ ทีนี้เนี่ยพอพี่ทราบแล้วนะคะว่า P เนี่ยจะเท่ากับ V square ส่วน R นะพี่ก็จะได้ R เท่ากับ V square ส่วน P ถูกไหมนะ R จะเท่ากับ V square ส่วน P ทีนี้เราต้องการหา R ของอะไรบ้างล่ะคู่แรกเลยถูกไหม P เป็น5วัตต์แล้วก็ V เป็น6นะ P เนี่ยเป็น5วัตต์แล้วก็ V ก็เป็น6ยกกำลัง2ก็จะได้ R ของคู่แรกก็เป็น36ส่วน5โอเคไหมนะนี่คู่แรกนะ36ส่วน5ทีนี้คู่ที่2ล่ะ P ก็จะเท่ากับ V square ส่วน R ใช่ไหม R ก็จะเท่ากับ V square ส่วน P นะคู่ที่2นะ12โวลต์แล้วก็15วัตต์นะพี่ก็แทน P เป็น15วัตต์แล้วก็อันนี้12ยกกำลัง2นะก็เป็น144หาร15ถูกไหมก็ได้ R ออกมานะทีนี้เนี่ยเราได้ R ออกมาแล้วนะได้ R ออกมานะอย่างอันนี้เนี่ย R ตัวนี้ที่เป็นเท่าไหร่ตะกี้ที่เราคิดนะเป็น36ส่วน5ถูกไหม R ตัวนี้นะเป็น36ส่วน5นะอันนี้ก็เป็น36ส่วน5นะแล้วก็ IR ตรงนี้ก็เป็น144หารด้วย15นะโอเคนะเดี๋ยวพี่วาดรูปใหม่อีกรอบเพื่อความสบายตานะเพื่อความสบายตานะ ก็จะเป็น R 2อันต่อกันแล้วก็อย่างนี้ถูกไหมนะอันนี้ก็เป็น นะโอเคอันนี้ก็เป็น36ส่วน5 2อันนะต่ออนุกรมกันแล้วก็อันนี้เป็น144หารด้วย15นะต่อขนานกับอันนี้นะทีนี้เนี่ยไอ้นี้อนุกรมกันเรา RR ก็คิด R รวมก็เป็น R1 บวก R2 ถูกไหม R รวมเนี่ยก็เป็น R1 บวก R2 ก็เอา36ส่วน5บวกกับ36ส่วน5นะก็ได้เป็น17 12ส่วน5ถูกไหมนะ36ส่วน5บวก36ส่วน5ทั้งเส้นนี้ได้72ส่วน5นะแล้วไอ้เจ้า72ส่วน5นี่แหละที่มันต่อขนานกับ144ส่วน15ถูกไหม นะพอต่อขนานเนี่ยเราก็เข้าสูตรเลยนะสูตรการต่อแบบขนานคืออะไรเอ่ยนะเศษ1ส่วน r รวมนะ ขนานเนี่ยคิดเป็นเศษ1ส่วน r รวมนะจะเท่ากับ1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2ถูกไหม นะพี่ก็จะได้1ส่วน r รวมจะเท่ากับ1ส่วน r 1 r 1คืออะไรเอ่ยคือ72ส่วน5นะ1ส่วน r 2 r 2คืออะไรเอ่ย144ส่วน15โอเคไหมนะพอเราอย่างนี้เสร็จเราก็ได้1ส่วน r รวมละเราก็ตบขึ้นไปก็เป็น5ส่วน72บวกกับ เท่าไหร่เอ่ย15ส่วน144ถูกไหมก็จะได้อันนี้ออกมาเราก็แก้สมการหา r รวมออกมาก็จะได้คำตอบนะเดี๋ยวพี่ก็จะแก้ให้ดูนะคะอันนี้เป็น1ส่วน r รวมนะอันนี้ก็เป็น5ส่วนด้วย72ใช่ไหมแล้วก็บวก15ส่วน144นะพี่ก็เอา3หารก่อนก็เป็น3 55แล้วก็3 4 2 3 14 3 7 21 3 8 24อันนี้ก็เป็น48นะโอเคทีนี้เนี่ยเราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะอันนี้ก็คูณ2เข้าไปก็เป็น5 2 10แล้วก็7 2 14 1 4 4นะคะอันนี้ก็คูณ3เป็น15 144เหมือนเดิมไม่น่าตัดเลยนะก็อันนี้ก็เป็น25หารด้วย144โอเคไหมก็ได้เศษ1ส่วน r รวมละนะได้เศษ1ส่วน r รวมเป็น25หาร144เพราะฉะนั้นเราก็ได้ r รวมออกมาของทั้งระบบเป็นเท่าไหร่เอ่ย144หารด้วย25ถูกไหมได้ r รวมของทั้งระบบเป็น144หารด้วย25นะทีนี้เนี่ย v เนี่ยเท่ากับ IR นะ v รวมนะ I รวม R รวมนะ v รวมเป็นเท่าไหร่เอ่ย v รวมเป็น12นะเราต้องการที่จะหา I รวมเป็นคำตอบนะ R รวมเป็นเท่าไหร่เอ่ยตะกี้ที่คำนวณได้ก็เป็น144ส่วนด้วย25ถูกไหมทีนี้เราก็ได้ละ I รวมเป็นเท่าไหร่นะก็เป็น12คูณ25หารด้วย144ถูกไหมก็จะได้ I รวมออกมานะเป็นคำตอบนะอันนี้ก็ได้12เราก็จะได้ I รวมออกมามีค่าเท่ากับ25หารด้วย12นะหารออกมาก็ได้12 4 2 24ถูกไหม24ตัด 1.0 เท่าไหร่เอ่ย จุด0เท่าไหร่ก็ว่าไปก็คำตอบก็คือ 2.0 แล้วก็เท่าไหร่ก็ว่ามานะอย่างข้อนี้เนี่ยพอพี่ ไปดูช้อยเนี่ยนะมันก็มีข้อนี้เลย 2.08a ก็ตอบช้อยข้อ4เลยถูกไหมไม่ยากนะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันเอาหลอดไฟมาหลอกเรานะจริงๆแล้วถ้าเราเอาแปลงไอ้วัตต์กับโวลต์เนี่ยนะให้มันเป็น R ความต้านทานหน่วยโอห์มนะเราก็จะคิดได้เลย V เท่ากับ IR V รวมเรารู้อยู่แล้วเน็ตเลย12นะแค่หา R รวมนะก็จะได้ I ละนะ R รวมก็ไม่ยากแค่เปลี่ยนไอ้นี้ออกมาให้มันเป็น R แค่นั้นแหละเพราะวงจรมันไม่ซับซ้อนเห็นไหมต่ออนุกรมอย่างนี้ใครดูไม่ออกก็ไปเอ็นใหม่ได้เลยนะอันนี้มันต่ออนุกรมอย่างนี้ถูกไหมอันนี้ก็ต่อขนานแค่นั้นเองนะคิดไม่ยาก R รวมคิดไม่ยากแค่เปลี่ยน P กับ V ให้มันเป็น R ให้ได้เท่านั้นเองนะโอเคโจทย์ข้อนี้ก็ต่อไปข้อที่4นะต่อไปในช้อยข้อที่4คำตอบก็คือ 2.08 แอมแปร์นะคะเป็นคำตอบสุดท้ายโอเค